สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆเนาะมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นของสน.โพดำนะคะ ของหวยมาตามสัญญา แล้วก็ตามต่อจากงวดที่แล้วไม่ว่าจะเป็นของเงินเทวดานะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของนักเลงหวยนะคะ ก็ดับบนแนวทางงวดนี้ให้เลข6นะคะ แล้วก็ดับล่างของเขาก็ให้เลข3นะคะ ของนักเลงหวยรูปปาวานเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับปอตาปีนะคะ ดับบนแนวทางงวดนี้ให้เลข9นะคะ ก็ขอบคุณของปอตาปีด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นของนักเลงหวยเหมือนกันนะคะ แต่น่าจะเป็นรูปหมีเนาะ ก็ดับบนแนวทางงวดนี้ให้เลข8 ดับล่างแนวทางงวดนี้ให้เลข2นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ โซยุสั่งดับเนาะ ก็แนวทางงวดนี้เรามาดูสั่งดับบนกันก่อน ตัวเจาะก็จะมี 16 19 25 29 31 32 45 47 53 58 61 69 74 75 81 87 97 03 แล้วก็ 90 นะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างตัวเจาะก็จะมี 07 09 12 16 34 38 41 43 52 54 61 67 83 89 96 98 25 แล้วก็ 70 นะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของสั่งโซยุสั่งดับเนาะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นดับนินจาของแอสโซยุเหมือนกัน ก็เรามาดูตัวเจาะเลขดับล่างกันก่อนเลย ก็จะมี 03 07 14 16 34 36 43 47 52 58 61 69 81 89 92 98 25 แล้วก็ 70 นะคะ ส่วนดับบนค่ะ ตัวเจาะก็จะมี 12 6 21 29 30 32 45 49 61 67 74 76 85 87 90 94 03 แล้วก็ 58 นะคะ ก็ใครที่ติดตามผลงานของโซยุอยู่แอดก็นำมาฝากกันแล้วเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโซยุด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับ2ตัวนะคะ ดับ2ตัวท้ายรางวัลที่1อาจารย์อภิโชค แนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ก็จะมี 01 02 07 09 11 12 18 55 73 77 แล้วก็ 90 นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงเนาะ พอดีแอดก็นำมาอีกทีนึงนะคะ ก็ขอบคุณของดับ2ตัวท้ายรางวัลที่1อาจารย์อภิโชคด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกแต้มรวมล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะ แนวทางงวดนี้ก็ให้เลข0 เลข3 เลข5 เลข8 แล้วก็เลข9นะคะ ก็ไม่รู้ว่าของอาจารย์เอกสิทธิ์งวดนี้จะเข้าไหมเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองนำไปคำนวณได้นะคะ ก็ขอบคุณของอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ มาตามสัญญานะคะ ก็ระบุพิกัดมา2ตัวล่างตรงๆ แนวทางงวดนี้ก็ให้ 86 96 81 แล้วก็ 91 ด้วยกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากมาตามสัญญาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของยายตุ้ม แนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลข 4 กับเลข 1 ตัวเจาะก็จะมี 741 496 864 นะคะ 2 ตัวก็คือ 41 96 แล้วก็ 64 ส่วนต่อมาค่ะ พิกัดเลขล่างนะคะ เลขเด่นให้เลข 9 กับเลข 7 ตัวเจาะก็จะมี 97 49 แล้วก็ 85 นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากยายตุ้มด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแมงปอนะคะ แนวทางงวดนี้ เรามาดูเจาะเลข 3 ตัวเลขบนกันก่อนเลย ก็จะมี 940 950 916 417 391 แล้วก็ 395 นะคะ 2 ตัวพิกัดบนล่างค่ะ ก็คือ 40 50 16 17 90 91 95 แล้วก็ 96 ด้วยกันเนาะ ก็ลองดูค่ะ ของแมงปอช่วงนี้ก็ซบเซาอยู่เหมือนกันนะคะ หลุดหลายงวดอยู่เหมือนกัน ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ ก็ขอบคุณของแมงปอด้วยนะคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ @หมีนะคะ แนวทางงวดนี้นะคะ หวยรัฐบาลไทย เลขเด่นของเขาให้เลข1ค่ะ เจาะเลข3ตัวก็จะมี 017 718 แล้วก็ 810 078 ต่อมาค่ะ พิกัดเลข2ตัว ก็จะมี 10 11 17 18 07 08 แล้วก็ 78 ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก @หมีด้วยเนาะ ต่อมากันเลยค่ะ ของเงินเทวดา แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าตรงๆเลยสำหรับ 03 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข1นะคะ ตัวเจาะเลข3ตัวก็มี 441 เนาะ แล้วก็2ตัวเลขบนคือ 41 44 แล้วก็ 14 เนาะ เจาะเลข3ตัวเลขรองค่ะ จะมี 141 160 406 แล้วก็ 560 นะคะ ต่อมาค่ะ พิกัดเลขล่างเลขเด่นให้เลข4ตัวเจาะเด่นก็คือ 40 46 แล้วก็ 42 นะคะ ต่อมา2ตัวพิกัดบนล่างก็คือ 48 58 60 61 แล้วก็ 86 ด้วยกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าของเงินเทวดางวดนี้จะเข้าอยู่ไหมเนาะ ก็2งวดติดแล้วนะคะที่เข้านะ ก็ขอบคุณของเงินเทวดาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของสน.โพดำแนวทางงวดนี้ชุด3ตัวค่ะ จะมี 295 297 457 495 657 แล้วก็ 835 นะคะ ต่อมาค่ะ 2ตัวเลขบนนะคะ ก็มี 35 57 95 แล้วก็ 97 ด้วยกันเนาะ ต่อมาค่ะ 2ตัวเลขล่างก็มี 41 49 69 นะคะ ก็งวดนี้ของสน.โพดำไม่เยอะเลยนะคะ ตัวเลข ต่อมาค่ะ เป็นโครงสร้าง2ตัวบนล่างเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดรวมอีกทีนึงเนาะนะคะ ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เนาะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ขอบคุณของสน.โพดำด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของพี่ควายนำโชคนะคะ แนวทางงวดนี้ตัวเจาะของเขานะคะ ตัวเด่นก็คือ 58 เนาะ ตัวรองก็คือ 51 52 แล้วก็ 53 นะคะ ก็ลองดูค่ะ ของพี่ควายนำโชคก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ควายนำโชคด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ยุทธนาพารวยนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ เด่นบนให้เลข 6 เด่นล่างให้เลข 2 นะคะ ตัวเจาะเลข 3 ตัวก็จะมี 469 645 463 2 ตัวก็คือ 46 67 63 69 23 24 26 แล้วก็ 73 นะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ชื่นชอบผลงานของอาจารย์ยุทธนาพารวยอยู่ ก็สามารถแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ยุทธนาพารวยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกุหลาบขาวนำโชค เรามาดูตัวเจาะเลข 3 ตัวกันก่อนเลย ก็จะมี 197 นะคะ 891 581 549 นะคะ 2 ตัวเลขพิกัดบนล่างค่ะ ก็จะมี 8118 4994 9119 9779 แล้วก็ 2552 เนาะ ก็ลองดูค่ะ ของกุหลาบขาวนี่ก็ถือว่าหลุดไปหลายงวดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ แต่ถ้าใครชอบก็ตามได้นะคะ ก็ขอบคุณของกุหลาบขาวนำโชคด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ล็อกเลขเด่น @ไพร แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 0 เลข 3 แล้วก็เลข 6 นะคะ ตัวเจาะก็จะเป็นประมาณ 19 ประตูเลยเนาะ ยังไงที่ใครชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลเอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นได้นะคะ ตัวเลขเขาอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะ ก็ขอบคุณของ @ไพรด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ เดี๋ยวข้อมูลที่เหลือนะคะ แอดจะทยอยลงให้เรื่อยๆเนาะ ถ้าเจอข้อมูลที่ FC ถามหากันมา สุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ